ากอะเมื่อเทียบกับ rare Twisted ตัวอื่นนะผม rare Twisted ตัวอื่นนี่พ่อมึงตายนะ <laughs> ทั้ง scrap อะไรแบบนี้ rare Twisted ตัวอื่นนี่พ่อมึงตายครับผม พาไปดูห้อง Vee ได้ไหมเติบอันนี้มีห้อง Vee ไหมเนี่ย สวมบทบาทมีห้อง Vee ไหม มีห้อง Vee ไหมโหมดสวมบทบาทมันมีให้ warp ไปในห้องอยู่ มันจะมีห้อง Vee ใช่ไหมดูหน่อยจะพาไปดูถ้ามันมี ถ้าไม่มีเดี๋ยวพาดู Twisted อะไรแบบนี้เอา ดู Vee ดี redesign ไงเออ เดี๋ยวดู Vee ดี redesign แทน ถ้ามีห้องก็จะไปโชว์ Vee ในห้องของนางเอง ดู Vee redesign อันนี้อยู่ในโหมด roleplay ไป เลือก map ตรงไหนวะ กูจำไม่ได้ ไม่ได้เข้ามานานโหมด roleplay เฮียเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้แอนิเมชัน มันเลือก map ตรงไหนวะ โอ้ยเฮียนั่นเชิญเพื่อนที่หายแล้วนั่น เฮ้ย พี่เลือกสถาสถานที่ตรงไหนพี่ อ๋อนี่ไง โอ้ไม่มีครับไม่มี ไม่มีห้อง Vee ฮะ มันไม่ มันไม่มี Vee room ฮะ โอ้ย นี่ไง นี่ไง V V animate V animation ใหม่ V re re animate มันมี spoil อ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะไปหาห้องที่มันไม่มีใครอยู่อ่ะ ตรงนี้มีไหมห้อง roleplay ห้องที่ผมใช้ถ่ายทำซีรีส์ Pebble ครับผม ใครที่อยากให้ซีรีส์ โอ้โหแม่งยังมีคนเยอะอีก ใครที่อยากให้ซีรีส์ Pebble กลับมาก็พิมพ์บอกได้นะผม ซีรีส์ที่กูพากย์คนเดียวเล่นคนเดียว <laughs> ซีรีส์ Pebble นะครับผม กลับมากันนี่นี่จะพาดู Vee ก่อน วีตูนก่อน วีตูนก่อน นี่เลย เออ นี่ ถ้ายืนแม่งอย่างแอคอะ ถ้ายืนอย่างแอคอะดูดิ ถ้ายืนอย่างแอคอะเฮ้ยทำไมมันดำจังวะเฮ้ย โอ้โหลดโหลดช้า ดูครับ ถ้ายืน ถ้ายืนโคตรแอคเลย แอคจะจัดควงไมค์ควงช้าหน่อย ถ้าเดินก็ยังเหมือนท่ายืนฮะ แบบนี้เลย มันแหลกจังวะ คนเยอะเหรอ ถ้าวิ่งวิ่งแบบนี้ฮะ เออวิ่งดูตลกหน่อยนะ <laughs> กระพริบตาได้แล้ว ก็มีตูนหลายตัวที่กระพริบตาได้แล้ว พวกตูนตูนที่เพิ่ง redesign ใหม่ กันน้ำหมึก สกัด สกัด มาต่อมาเป็นร่าง Twisted นะผม แล้วก็อย่าลืมนะผมใครที่อยากให้ซีรีส์ Pebble ออกกลับมาเนี่ย ก็ พิมพ์ใต้ล่างคลิปนี้ครับผม Twisted นะ ถ้าเดินเปลี่ยนไป ถ้าเดินดูดีขึ้นนะผม จากถ้าเดิน อันแรกที่ทุเรศ ถ้าวิ่งก็อย่างที่เห็นไป animate Attack เหมือนเดิม Attack first ค่ะ เอ้ยเฮ้ยอะไรอะ โอ้ มีร้องไห้ด้วย ใช่ไหม มันคือน้ำตาใช่ไหมน้ำตาสีเลือด ใช่ไหมน่าจะ น่าจะน้ำตาสีเลือดอันนี้อะไร Look at me โอ้ หน้าจอใหม่ Look at me ไหน first Look at me หน้าจอใหม่โอ้ยโอ้ย Dandy โอ้ย Dandy มาไงเนี่ย Look at me ครับ อันนี้เป็นหน้าจอร้องไห้ อันนี้หน้าจอ Look at me นี่หน้าจออันนี้ครับผมโอ้ Dandy โผล่มาจากไหนไม่รู้ เฮ้ย Vee มีการแสดงอารมณ์ที่หลากหลายแต่ Look at me นี่มันน่าจะหายากนะ ให้ผมเดาการที่ Vee จะแสดงหน้าจอนี้ตอนไล่กระทืบหน้าคุณน่าจะหายากไม่ก็มันหาได้ง่าย แต่มันแบบมันแสดงอันนี้คืออนิเมะ หน้าตาตอนหลังจากที่ไล่เราไม่ได้นะครับผม เพราะแบบเราหลบได้เนี่ย มันจะทำหน้าตานี้แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นหน้าตาเดิมนั่นเอง เจอ Vee มาแล้วไงอ้าวไอ้เหี้ยแบตกูเหลือสามที่ผาย แล้วก็ Look at me ไม่รู้ฮะเพราะ อันนี้อันนี้ไม่เห็นนะตอนผมเจอ นี่ Twisted ตัวใหม่ครับผม ไอตัวนี้นี่ เอามันเดิน โอ้ ในอันนี้เดินได้วะเฮ้ย <laughs> มึงเสกมือได้ไหม ในนี้เสกมือได้ไหมไม่ได้วะคือในเกมมันไม่ได้เดินมันไม่ได้ทำอะไรนะมันเสกมือเลยนะตูนนะผมตูนไอตัวนี้นี่ผมชอบท่าวิ่งมากเลยอย่างมันมีไอคอตามหลังด้วย แล้วก็ท่าวิ่งมันแบบ เออเออเออท่าวิ่งมันท่าวิ่ง Roblox เลยโคตรชอบท่าวิ่งเลย โอ้ยเริ่ม lag นางแบทซี่ที่เพิ่งออกที่ออกไปแล้ว ก็หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวแปลงเป็นแบทซี่แบบ ถ้าเดินน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนเดิมเลย V Reanimation แล้วก็อันนี้ V Reanimate แล้วก็ Remodel ด้วย แล้วก็มีห้อง Vee เพิ่มเข้ามา อัปเดตนี้มาเพื่อ Vee โดยเฉพาะ <laughs> บอกได้คำเลยว่าตัวละครใหม่โดนบดบังหมดเลยเพราะ stat แม่งกากครับ ถ้าตัวละครใหม่มันเก่งเหมือนยัตต้าหรือลูอี้เนี่ยก็ Vee อาจจะเป็นฝ่ายที่โดนบดบังแทน แต่อันนี้ Vee เนี่ยเด่นค่อนข้างจะเด่นในอัปเดตนี้ครับผมเพราะว่าเป็น main character บวก re reanimate บวก reanimation บวกอันนี้มีห้องเป็นของตัวเองละ จากตอนแรกที่มีแค่ Astro Room กับ Cherry Room ครับผมวันหนึ่ง Look at me แบบ Look at me เอา Look at me เตือนภัยเตือนภัยโอเคครับผม จบคลิปครับผมถ้าอยากให้ซีรีส์ Pebble กลับมาก็ ขอได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ถ้าคุณย้อนไปดูคุณจะรู้เลยว่าผมเคยทำซีรีส์ Pebble ที่มันอาจจะดูปัญญาอ่อนมาก่อน ถ้าอยากให้กลับมาก็ใต้ล่างคลิปครับ บายใต้ล่างคลิปกล่องคอมเมนต์น่ะ บาย